นี่ มาครับ FC สวัสดี FC ทุกคนนะครับวันนี้อยู่กับผม บ่าวนิพลพากินพาเที่ยวครับผมมาอัปเดตครับผมกับร้าน เจ้มะปรางทุเรียนหมอนทองนะครับผมวันนี้ โอ้โหดู สวยเดี๋ยวต้องให้ลูกค้าแตะดูเนื้อก่อนนะครับผม อู้รสบักงามเลย
ได้เลยจ้ะได้นะคะ 3 โล 3
ปวดเรียนอยู่ตัง พอเราพูดมา
726 บาทจ้า
726
ได้ค่ะ
รักใช่ปะ
จ้า
หมดแล้วครับ
ขอบคุณค่ะ
มาวันนี้เจ้มะปรางลุยปอกทุเรียนเองเลยครับผมไล่ออกแล้วเฮียรัก <laughs> เกิดอะไรขึ้นครับทำไม อ๋อ แล้วเปลี่ยนรถอีกแล้วจำไม่ได้เลย
วันนี้220 บาทนะคะเฮีย
<laughs>
ขึ้นแล้วเหรอ
ขึ้นแล้วจ้ะ
หายากนะเฮีย
ทุเรียน
ไม่มีแล้ว
เหรอ
ออกแป๊บเดียว
ไม่มีอะไรไงที่จันทร์นี่แย่
คัดไม่ได้เลย
ครับ ใช่ป่ะ
เมื่อวานเฮียก็มาซื้อ
อ่า เอ
เราจัดสวยๆให้เฮียก่อนมีอยู่ไหนวะลูกไหนวะเปลือกบางๆนี่
ลูกเดียววันนี้
เออ
ยางงามได้เลย
ครับ
เปลือกยางบางเลย
เอาไปฉีกนะ
ครับ
ว้าว เปลี่ยนมือเปลี่ยนมือ
มาแล้วครับ
โอ้โห ว้าวเลย ลูกนี้ เนื้อกรอบนอกนุ่มใน เรียบร้อย เต็มถุงเลย นี่นะ มาก่อนก็ เลือกเล็งลูกไว้ก่อนเลย เจ้าลาดำยังมีอยู่นะครับผม
นี่ เอ๊ะปะ ภูดีไหมวะ หลายภูแต่ภูเล็กชอบไหมเนี่ย4 โล 2
ใหญ่ ใหญ่อยู่หนึ่ง สองสาม
หลายภูแต่ภู
ครับ
ได้เนาะ
ได้ครับ
เอาเลยเอาเลย
เดี๋ยว924 บาทจ้า
4 โล 2
จ้ะ
โอ้เก็บภูด้วยมั้ง
เมื่อวานยังไม่หมดเลย ซื้อไปเติมไหม
ว่าวันนี้ซื้อไปเติมสต็อก <laughs> เยี่ยมมาก
ดูไปเติมแล้วเนี่ย
เอา ของแท้
920เหรอครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ จ้า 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 ได้ค่ะ มันก็จะสุกลงไปช้าหน่อยค่ะพี่ถ้าเชอรี่ใช่ จ้ะ อ๋อ ได้ได้ได้จ้ะ
นี่เห็นไหมลูกค้าก็ โทรเข้ามาสอบถามในแฟนเพจนะครับผมแล้วก็ในเบอร์โทรนะครับผมสามารถโทรสอบถามได้นะครับ
จ้ะ หมายถึงว่าคุณพี่จะเอาเป็นสองลูกเลยใช่ไหมจ๊ะ
ว่าจะเอา ลูกแบบไหนเนื้อแบบไหนนะครับผม โทรมาสอบถามก่อนนะครับ
อ๋อก็คือเป็นสี
เดี๋ยวเฮียรักกับเจ๊มะปรางก็จะหาให้ลูกค้านะครับ
สีแบบ น้ำตาลใช่ไหมจ๊ะ อ๋อ
แล้วก็เรียกรถมารับ ไปส่งให้นะครับ
ได้ได้ จ้ะ ได้จ้ะ ได้ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
เรียบร้อยคิวนี้นะครับนี่ จัดไปเต็มๆเลยนะครับ
ทำไมโหลด
ว่า อ๋อ
ซื้อมากปะ
ครับ อันนี้ลูกค้าออนไลน์ <coughs> สองลูกกรีดไปเป็นลูกเลย
จากนนทบุรี
โอ้ลูกค้าจากนนท์เลยนะครับเนี่ย อันนี้เนื้อแบบไหนครับเฮียรัก
กรอบนอกนุ่มในครับ
อ๋อกรอบนอกนุ่มในไปประมาณนี้เลยเฮียรักก็จะกรีดไปให้กรีดร่องผ่าหลัง
ใช่ไม่ถึงก็แงะเอานะคะ
ไปถึงก็เอามีดตามนิดนึงได้เลยนี่เห็นไหม ง่ายๆครับ ดูนะ อ๋อมันต้องบิดมีดไปพร้อม
ใช่
นี่ วิธีการปอกกรีดไปเป็นลูกนะครับก็จะประมาณนี้นี่เห็นไหม ง่ายๆเรียบร้อย
ไม่มีแรงทำไม่ได้นะแม่ค้าทำไม่ได้
แม่น แรงต้องแรงผู้ชายเท่านั้น
แล้วก็ห่อให้อย่างดีนะจ๊ะ
นี่ใส่ถุงไว้
อุ้มไปแล้วก็ยัดบุ๊ลงไปนะจ๊ะแล้วก็ชั่ว
ไป
มาลูกต่อไปนะจ๊ะ
เรียบร้อย มาลูกที่สองนี่เนี่ย สอง
เช็คเนื้อให้แล้วนะครับ
เช็คเนื้อแล้ว อันนี้เนื้อเดียวกันไหมครับ
เนื้อเดียวกันครับกรอบนอกนุ่มใน
อ๋อเนื้อเดียวกันเลยก็นุ่มในเหมือนกัน ช่างเรียบร้อยแล้ว
ไป5 ภูเต็ม
นี่5 ภูเลย นับไว้รวด
ลูกนี้4 โลครึ่ง
4 โลครึ่ง
ของเฮียรักไม่ใหญ่เกิน
ครับประมาณนี้4 โลครึ่ง
ครับไม่ใหญ่เกิน6 โลนะครับ เอาพอดีพอดี นี่เหลืองอลามไหมเปล่า
อ๋อครับเป็นเหลืองเหลือง
นนทบุรีนะครับนี่
นน
ค่ารถเท่าไหร่ป้าปาง
ค่ารถนี้ไม่ทราบเลยค่ะลูกค้าเรียกมา
อ๋อลูกค้าเรียกมาเอง
ในเรียกเมื่อกี้ให้ดูนะคะ ก่อนได้
เห็นไหม
โอเค
ชูแวบชูแวบเลยครับบุระ
แป๊บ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  เหลืองแป๊บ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  อารมณ์ดีครับเฮียรักนะฮะ
ใช่
ไป
บรรยากาศดีอารมณ์ดี
ลูกค้าไปเปิดเองว้าวเลย
เนาะ ก็จะไปท้ายลงแอปต่อๆนะครับแล้วก็แอปฟ้า แล้วก็แอปแดงนะลูกค้า ช่วยรีวิวให้หน่อยนะครับถ้าได้ดูอยู่ ไปว้าวกันที่บ้านอ่ะ
แต่ถ้าเกิดว่าอยู่ไกลก็สั่งเป็นลูกแบบนี้ก็ได้นะคะ
เนาะครับมันก็จะบ่
แต่มันจะแกะยากหน่อยนะ
ใช่ ต้องแบบว่าปอกเป็นเท่านั้นนะถึงทำได้เนี่ย
แต่เราพยายามให้ทำง่ายๆนะครับเนี่ย
เนาะ
ค่ะ
เอามีดตามนิดนึงก็ได้ครับเนี่ยเพราะว่าเฮียรัก ฉีกออกมาเป็นอันนี้ไปแล้วครับ เนาะครับ
คุณแม่แดง
เพราะว่าแท้งหากัน
แดงอีกแล้ว
ค่ะ จ้า
นะ
เออ
แม่เบิ้งคลิปอีกแล้วคุณแม่
เปิดค่ะป้า
มาเห็นไหม
แดงอีกแล้วนะครับ
เรียบร้อยกับคิวนี้นะครับ
มึบ
คุณแม่แดงโทรมาสั่งทุเรียนแล้วเนี่ย
จ้าป้ามานี่ 220 บาทเลยค่ะ
เอาคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผมอย่าลืมแวะมาอุดหนุนนะผมกับร้านทุเรียนร้านเฮียรักเจมะปรางทุเรียนหมอนทองนะผมนี่เข้าไปที่เพจนี้ได้เลยนะผมเพจร้านนะครับ
220 บาทจ้ะ มันนั่นทุเรียน
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ได้นะครับแล้วก็ช่องทาง
ขับอะไรนะคะป้า ออกมาหน่อย
ของบ่าวนิพนธ์พากินมาเที่ยวนะในแฟนเพจแล้วก็ในช่องทาง YouTube นะครับผม
จ้า
คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ครับผมสวัสดีครับ